สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 1ของโรงเรียน Piyabutsuksakorn ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปัทมาศิริรักษ์ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูบูมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสระอูอยู่ที่ไหน วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีวิธีการเขียนสระอูมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ สระอู วิธีการเขียนสระอูนะคะ เริ่มจากลูกศรสีม่วง ม้วนหัวกลมขึ้นไปด้านบน แล้วลากตรงลงมาด้านล่าง จากนั้นลากตรงไปด้านหลัง แล้วลากตรงขึ้นไปด้านบน จนถึงลูกศรสีเหลืองค่ะ ตำแหน่งของสระอูจะอยู่ใต้พยัญชนะต้นนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้คำสระอูกัน แต่จะเป็นคำไหนบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ งองู อ่านออกเสียงว่า งอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า งู งอ อู งู อีกครั้งนะคะ งอ อู งู ต่อมาค่ะ ปอปลา อ่านออกเสียงว่า ปอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า ปู ปอ อู ปู อีกครั้งนะคะ ปอ อู ปู ต่อมาค่ะ ดอเด็ก อ่านออกเสียงว่า ดอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า ดู ดอ อู ดู อีกครั้งนะคะ ดอ อู ดู ต่อมาค่ะ คอควาย อ่านออกเสียงว่า คอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า คู คอ อู คู อีกครั้งนะคะ คอ อู คู ต่อมาค่ะ ชอช้าง อ่านออกเสียงว่า ชอ เมื่อประสมกับสระอู อ่านว่า ชู ชอ อู ชู อีกครั้งนะคะ ชอ อู ชู ต่อมาค่ะ หอหีบ อ่านออกเสียงว่า หอ เมื่อประสมกับสระอู อ่านว่า หู หอ อู หู อีกครั้งนะคะ หอ อู หู ต่อมาค่ะ รอเรือ อ่านออกเสียงว่า รอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า รู รอ อู รู งองู เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า งู งอ อู งู คำว่ารูและคำว่างู เมื่อนำมารวมกัน จะอ่านว่า รูงู รูงู ต่อมาค่ะ รอเรืออ่านออกเสียงว่า รอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า รู รอ อู รู ปอปลา อ่านออกเสียงว่า ปอ เมื่อผสมกับสระอู อ่านว่า ปู ปอ อู ปู คำว่ารู และคำว่าปู เมื่อนำมา รวมกัน อ่านว่า รูปู รออูรู ปออูปู รูปู จากที่เด็กๆได้เรียนรู้คำสระอูไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีคำไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คำที่หนึ่ง งู งอ อู งู คำที่สอง ปู ปอ อู ปู คำที่สาม ดู ดอ อู ดู คำที่สี่ คู คอ อู คู คำที่ห้า ชู ชอ อู ชู คำที่หก หู หอ อู หู คำที่เจ็ด รูงู รออูรู งออูงู รูงู คำที่แปด รูปู รออูรู ปออูปู รูปู เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พยัญชนะต้นของคำกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำว่างู งออูงู เด็กๆคิดว่าพยัญชนะต้นของคำว่างู คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่างู คืององู ต่อมาค่ะ คำว่าปู ปอ อู ปู เด็กๆคิดว่าพยัญชนะต้นของคำว่าปู คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่าปู คือปอปลา คำว่าดู ดอ อู ดู เด็กๆคิดว่าพยัญชนะต้นของคำว่าดู คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่าดู คือดอเด็กค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าคู คอ อู คู เด็กๆคิดว่าพยัญชนะต้นของคำว่าคูคือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะพยัญชนะต้นของคำว่าคู คือคอควาย ต่อมาค่ะคำว่าชู ชอ อู ชู เด็กๆคิดว่าพยัญชนะต้นของคำว่าชู คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะพยัญชนะต้นของคำว่าชูคือชอช้าง ต่อมาค่ะคำว่าหู หอ อู หู เด็กๆคิดว่าพยัญชนะต้นของคำว่าหู คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะพยัญชนะต้นของคำว่าหู คือหอหีบ วันนี้คุณครูก็มีเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกัน แต่จะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เกมจับคู่ภาพกับคำ คุณครูมีภาพมาให้เด็กสังเกตนะคะว่าตรงกับคำไหน ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4แล้วให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับคำไหน คำที่1รูปู รออูรู ปออูปู รูปู คำที่2งู งออูงู คำที่3ปู ปออูปู คำที่4ชู ชออูชู ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำไหน แล้วให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด5วินาทีค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำไหนเดี๋ยวเรามาโยงเส้นกันนะคะ ภาพที่1ภาพงู ตรงกับคำว่างูค่ะ ภาพที่2ภาพรูปู ตรงกับคำว่า รูปูค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพที่3ชู เด็กๆคิดว่าตรงกับคำไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ตรงกับคำว่าชูค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพที่4ภาพปู ตรงกับคำไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพปู ตรงกับคำว่าปูค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำไหน ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าตรงกับคำไหน คำที่1หู ขอ อู หู คำที่2รูงู รออูรู งออูงู รูงู คำที่3คู คออูคู คำที่4ดู ดออูดู ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำไหน คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำไหน เดี๋ยวเราไปโยงเส้นกันนะคะ ภาพที่1ภาพรูงู ตรงกับคำว่ารูงูค่ะ ภาพที่2ภาพหู ตรงกับคำว่าหูค่ะ ภาพที่3ภาพดู ตรงกับคำว่าดูค่ะ และภาพที่4ภาพคู ตรงกับคำว่าคูค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เกมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ คุณครูมีภาพพยัญชนะมาให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3 แล้วให้เด็กๆดูว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่1ปอปลา ตัวที่2ดอเด็ก ตัวที่3งองู เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน แล้วให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน เดี๋ยวเราไปโยงเส้นกันนะคะ ภาพที่1ภาพงู ตรงกับงองูค่ะ ภาพที่2ภาพปลา ตรงกับปอปลาค่ะ และภาพที่3ภาพเด็ก ตรงกับดอเด็กค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3แล้วให้เด็กๆดูว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่1ชอช้าง ตัวที่2คอควาย ตัวที่3หอหีบ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน แล้วโยงเส้นกันค่ะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน เดี๋ยวเราไปโยงเส้นกันค่ะ ภาพที่1ภาพควาย ตรงกับพยัญชนะคอควายค่ะ ภาพที่2ภาพหีบ ตรงกับพยัญชนะหอหีบค่ะ และภาพที่3ภาพช้าง ตรงกับพยัญชนะชอช้างค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนมาแล้ว เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ใช้สระอู ตำแหน่งของสระอู และพยัญชนะต้นของคำสระอูแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ การบ้านเล่มหนึ่ง ให้เด็กๆทำในหน้าที่ 22 แล้วนำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ การบ้านเล่มที่ 2 การบ้านอ่าน ให้เด็กๆฝึกอ่านในหนังสืออ่านให้แม่ฟัง บทที่ 3 สระอู หน้าที่ 8 และหน้าที่ 9 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ จากที่เด็กๆได้เรียนมาแล้ว เด็กๆตอบคำถามกันได้หรือเปล่าคะ ยังไงก็อย่าลืมทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนมาด้วยนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง ก่อนออกจากบ้านสวมใส่แมสทุกครั้ง หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย